สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อเห็ดไข่นะ ดอกใหญ่ครับ จูมใหญ่ มันเป็นดอกใหญ่ ออกเขียวๆ เนาะ ทางเทิงเพิ่นสิออกเขียวๆ เขียวๆ น้อยๆ มันเด้ มันเห็ดละโงกกัน เขาขาวๆ มันเด้พี่น้อง แม่นบ่ แม่นแล้ว อีกต่อยอยู่นี่
กินอะไร ขาว
อีกต่อย แม่น แน่เป็นมาแต่ไกลๆ พุ่น
นี่เนี่ยตัด
เอาขาเพิ่นไว้หั่นละ เอาตีนไว้หั่นละ
ตัดเอา
แต่ละ
นั่นดิ
นี่เด้ เพิ่นว่าเพิ่นพ้อไข่เห็ดดอกละโงกนี่ครับ
เอามานะ
นี่
ดมมันดู หอมบ่
เอามาถือกินดอก ดมที่ล่ะ ดมมัน
แม่นเลย เห็ดละโงก มันหอม
เฮ็ดอีหยังซั่นนี่ เฮ้ย เฮ็ดนั่นแหละ เฮ้ย เต็มเลย แม่น นี่ พี่น้องว่าเขาเฮ็ดนั่นแหละ ของแท้แล้วนี่ มาเก็บ เก็บ
ออกทีหลัง
เฮ็ดนั่นแหละ
ดอกมัน
ปีนี้ออก
คนนี้จะถึง
ปีนี้ออกหลายแฮงปีนี้ เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงเนาะ แล้วก็เพิ่งมาตกเล็งอีกสองสามมื้อติดกันแล้วก็หายไปอีกละ ปีนี้ ซุเทื่อนี่ โอ้ย เห็ดนั่นแหละ มันสิทนกินบ่ครับ ออกหลาย พี่น้องกำลังสิย่างหนี มาเปิดใบไม้มึงพี่ เพิ่นตอนอยู่ใต้ใบไม้พี่ เห็ดนั่นแหละเนาะ เพิ่นมักอยู่ใต้ใบไม้เนาะครับเนาะ ถ้าไม่เปิดดูก็ไม่เห็นนะนี่ ย่างไว้ ย่างไว้ พี่น้องเอ้ย ลงข่อยไปก่อน เห็นได้ไกล ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก น้อย ดอกน้อยๆ เอาคือเก่า ไปรวมๆ กัน เห็นอยู่
แดงมันออก
มันสิแนมเห็นกล้อง
โอ้ย
ว้าย อยู่บักในเลย จนมืด จนมืดจนค่ำแล้วเด้เธอ เดี๋ยวนะ เป็นหยังก็ขาวเห็ดอีหยัง คือตีลังกาทวนอยู่เนี่ยนี่ เห็ดถ่าน
เต็มอยู่เนาะ
ใส่
หลายอีหลีมีแต่ดอกงาม
ไปขึ้นเห็น โอ้เขาก็ออก
ดอกนี้นะ
เขาก็ออก
เต็ม เอาน้อยๆน้อยพอดีกิน
ฝุ่นฝุ่นดอกใหญ่ๆทั้งหมด ทั้งขวามือ
โอ้พอดีงาม ก็เอากันอยู่หยั่วหยั่ว
นี่อยู่เป็นยังไงครับ
เห็นคลิปเพิ่นอันอยู่ละเอาเพิ่นยังเอา
อยู่ยังไง ไม่เก็บดอกยังไงนี่
นี่หลาย จะดอกนี่
เห็ดขมิ้นพี่น้อง
นั่นนี่
หน้าตาแปลกๆหน้าตาเป็นตาย่าน แต่ก็กินได้เนาะที่แรกผมเห็นผมเตะถิ่มเลย ผมย่านเป็นเห็ดเบื่อ
กินแล้วไปกินแล้วแซ่บ
ย่านเป็นเห็ดเบื่อ
แต่แล้วไปกินแล้วแซ่บดี
ที่จริงก็กินได้เนาะ หน้าตาบ่เป็นตากินได้นะผมก็ย่านนะที่แรก กินได้บ่กินได้แล้วบ่วันนี้เห็นชาวบ้านเพิ่นเก็บเอาเนาะ ก็เลยถามเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยัง เพิ่นว่ากินได้เพิ่นว่าเอาโลดเพิ่น เห็ดขมิ้นเพิ่นว่า เนื้อเห็ดน้ำพานบ่เห็นนะ นี่ครับ เป็นก้อนอยู่เห็ดน้ำพาน <laughs> เป็นดอกเป็นก้อน <laughs> เด้อพี่น้องเอ้ยน้ำเห็นเห็ดแล้วเด้อ มืดละค่ำแล้วเด้นี่ นี่เห็ดอีหยังล่ะนี่เฮ้ยเฮ้ย นี่มาเบิ่งนี่มาจิ้มนี่นี่
ก็คือยามเช้า
ไข่ไอ้เห็ดละโงกบ่นี่
ยามเช้ามันสิแจ้งออกแจ้งออก
นั่นไข่เห็ดละโงกแล้วนี่
ยามคืน
สองไข่
เหลือง
เห็ดละโงกเหลืองบ่
ดอกเหลือง โย่
สามพุ่นบ่
สาม สี่พี่
สี่พร้อมบ่
กำลังแตกนี่
เมียนหมดเลย
นี่กำลังแตก
ที่ข้างหลังนี่ก็เต็มเลย
มื้ออื่นพอดีบานงาม
กำลังสิเกิด
มื้ออื่นพอดีงามนะมื้ออื่น
ข้างหลัง เฮ็ดไข่หน่อย
คือยามเช้าเลย ยามเช้ามันสิแจ้งออกแจ้งออกได้ยามแลง
แม่นบ่ คือบ่หอม
ค่ำลงค่ำลง
เฮ็ดดินหน่อยบ่
กินหน่อย
เอาคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณหลายๆครับที่ เข้ามาติดตามรับชม คลิปของคนบ้านดอยนะครับ รับชมเสร็จแล้วก็ ขอ กดติดตามให้คนบ้านดอยด้วยนะครับเนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนบ้านดอยทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม ลาแล้วครับสวัสดีครับ